สาวน้อยเพชรบ้านแพง เปิดปฐมบทใหม่ ของความบันเทิงเคลื่อนที่ ในรูปแบบรถแห่ 12 ล้อ Full Option สวัสดีเด้อพี่น้อง สวัสดี FC แฟนคลับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะพี่น้อง เป็นความรู้สึกตื่นเต้นแทนเรานะคะพี่น้อง บอสโจนี่สุดๆ อีหลีพี่น้อง เราอัดสปอตออกมา โอ้ย หนุกหนาน เบิ่งย้อนหลังงึดหลาย งึดผู้ขับรถ งึดนิกกี้เนาะ ต้องเอิ้นว่าหยัง ผู้จัดการส่วนตัว เลขา นั่งฟังลาวเว้าอยู่นั่นแหมพี่น้อง ลาวก็เว้าผิดเว้าถูก <laughs> ต้องให้ไปเบิ่ง ต้องให้เบิ่งเอง ลาวเว้าไป ลาวเว้าผิด นิกกี้ก็บ่หัวจักแอะ พี่น้องเอ้ย ซ่างอดได้แท้ บอกว่าบอสโจเก่งแล้ว นิกกี้เก่งกว่าเด้อ ว่าซั่น <laughs> ประมาณนั้นนะคะพี่น้อง เอ้า หลังจากได้เห็นเพิ่นโพสต์ เพิ่นได้โชว์มาแล้ว รถ 12 ล้อมาปรับแต่ง ปรับแต่งเป็นรถแห่พี่น้องเอ้ย อลังการสุดๆ บ่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการเปิดข้าง เปิดหน้า ยกหลังคา ต้องบอกว่าจั่งซั้น เห็นบอกว่าในเมืองไทยนี่มีบ่ถึงห้าคันเด้พี่น้อง แบบนี้ ถือว่าสุดยอดนะคะ ผู้ใดได้ว่าได้จ้างไป โอ้ย ภูมิใจไว้โลดพี่น้องเอ้ย รถแห่จั่งใดมีฮอดเวทีแหมพี่น้อง เวทียื่นออกมาตั้งเฮ็ดล็อกจ๊อกอยู่เด้อแหมพี่น้อง <laughs> อ้าย สุดยอด โอ้ย ว่า เดี๋ยวกันเด้อ มีโอกาสก็สิได้บอกพี่บอกน้องต่อกันไปตั๊ว แม่นบ่ล่ะพี่น้อง บัดนี้เพิ่นบอกว่าจั่งซี้ จากรถ 6 ล้อมาเป็น 10 ล้อ ล่าสุดเป็น 12 ล้อแล้วนะคะ ต่อยอดปรับปรุง สู้ แล้วว่า บ่มีคำว่าถอย แฮชแท็กรถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง นี่คือความรู้สึกของพ่อหัวหน้าวง ผู้ไผ ไผก็รู้ตั๋วว่าบอสโจลาวเฮ็ดบ่แม่นน้อยแนว บ่แม่นน้อยอย่าง รถแห่นี่คือลาวยืนหยัดตั้งมั่นเฮ็ดมาแต่โดนแล้ว บ่ว่าจะเป็น 6 ล้อ 10 ล้อ ความหมายคือตอนนั้นมีสองหน่วย แม่นบ่ล่ะพี่น้อง หน่วย 1 หน่วย 2 ลำเพลินลำแพน บาดนี้ลาวลดลงมาเหลืออยู่หน่วยเดียว แต่ลาวเอาเป็นว่า 12 ล้อไปเลย เอาแบบฟูลออปชั่นไปเลย เอาแบบเลิศสุดไปเลย โอ้ย สุดยอดอีหลีพี่น้อง แต่ก็มาเบิ่งแล้ว บอกว่าค่าใช้จ่ายของเพิ่นเนี่ย เฮาบ่ฮู้ดอกว่ามันสิเท่าใดนะคะ แต่ค่าใช้จ่ายของพ่อๆ แม่ๆ FC เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานนี่บอกได้เลยพี่น้อง บอกว่าคุ้มเกินคุ้มนะคะ หลังจากที่ซ้อนุชเพิ่นได้เคาะแล้วพี่น้อง เพิ่นเคาะแล้ว เพิ่นจะเริ่มพุ้นเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้อยู่ในระหว่างกำลังจัดทำอยู่ เพิ่นจะไปเปิดพุ้นละ เปิดตัววันที่ 1 มกราคม 2569 ปีใหม่เลยพี่น้อง ฉะนั้นแล้วเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานฟ้าว ฟ้าวจับฟ้าวจองเลยพี่น้อง ในราคาที่บอกเลยว่า โคตรคุ้ม ต้องบอกว่าโคตรคุ้ม ซอนุชเคาะแล้ว รถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพง 12 ล้อนะคะพี่น้อง ฟูลออปชั่น ช่วงโปรโมชั่นโคตรคุ้ม เพียง 27,899 คะแนนพี่น้อง 27,899 คะแนน อยู่ในช่วงนี้ ช่วงนี้คืออยู่ในระยะทางประมาณไม่เกิน 100 กิโลพี่น้อง บ่เกิน 100 กิโลจากโดมเพิ่นนั่นล่ะเนาะ วัดไป เกินกว่านั้นเพิ่นก็สิบวกเพิ่มเสริมเติมไปตามสัดส่วนของระยะทาง แต่บอกว่าเริ่มต้นราคามันจับต้องได้นะ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง เบิ่งรถลาวเนี่ยเปียง เปิดข้าง เปิดหน้า เปิดสารพัดที่สิเปิด เปิดหลังคายกสูง มีฮอดเวทีออกมาสนุกสนานร่วมกันกับ FC แฟนคลับ ร่วมกันกับเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานผู้เพิ่นว่าจ้างไป คุ้มพี่น้อง บอกได้คำเดียวว่าคุ้ม <laughs> คุ้มเกินคุ้มนะคะ นี่ บอกว่าสุดยอด 12 ล้อเด้อพี่น้อง 12 ล้อมันบ่แม่นน้อยเด้ เวทีเคลื่อนที่เนาะ ประมาณนั้นตั๊ว แม่นบ่ล่ะ นี่ลาวบอกว่าความบันเทิงเคลื่อนที่ มันถืกของลาวเด้ บัดนี้บอกว่าบอสโจลาวต้องใส่หยังอีกพี่น้อง แสงสีเสียงบัดนี้พี่น้อง คันเป็นไปได้ก็ลองจ้างไปยามกลางคืนเบิ่ง เลิศค่ะพี่น้อง เลิศเลิศ เพอร์เฟกต์ แต่แน่นอนเพิ่นบอกว่ารถแห่นี่สิมีอยู่สามกะพุ้นเด้ ตามที่เคยเห็นมาน่ะ เช้าบ่ายแลง มันเป็นสามกะพุ้นเด้พี่น้อง ลองจั่งใดก็ติดต่อไปทางพุ้นละนะคะพี่น้อง 061 939 3915 เด้อพี่น้อง นี่คือเบอร์โทรที่ติดต่อไปนะคะ ก็สิไปตกกับซ้อนุชพุ้นละตินะคะ พี่น้อง ตามนั้นนะคะ เพิ่นสิเริ่มปีใหม่นะคะ ผู้ใดมีงานมีการที่จะวางงานไว้ล่วงหน้า ฟ้าวติดต่อพี่น้อง เดี๋ยวบ่ได้มื้อได้เว็นตรงกันอีก เพิ่นยังมีคันเดียว แม่นบ่ล่ะพี่น้อง เนาะ และตอนนี้เพิ่นก็บอกว่าผม เพิ่นโพสต์ว่าจั่งซี้พี่น้อง บอสโจ ผมต้องการนักร้องชายประจำรถแห่ 12 ล้อ สาวน้อย เอาแบบเด็ดๆ ร้องหมอลำ ถนัดหมอลำ ลาวว่าลาวอยากได้ตื่มมาอีก ว่าแต่ไป เอามาคู่กับพลพลากร เอนเตอร์เทนหน้าเวทีได้ เอามาคู่กับพลพลากร แสดงว่าลาวมีแล้วผู้หนึ่ง ลาวอยากได้อีกผู้หนึ่งที่เลิศเลิศเด็ดเด็ดนะคะ และที่สำคัญก็คือสามารถเอนเตอร์เทนหน้าเวทีได้ รับผิดชอบงานดี บ่มีเงื่อนไข ไม่มีเงื่อนไข สนใจติดต่อหลังไมค์พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดสิมาอยู่ประจำการ 12 ล้อพี่น้อง รถกะใหม่คนกะใหม่โอ้ยจะสิม่วนแฮงเนาะพี่น้องเนาะ 27,899 คะแนนเท่านั้นนะคะโอ้ยสุดยอดหลายนะคะ นี่คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจของบอสโจนะคะพี่น้องพ่อหัวหน้าวง ให้บอกว่ากิจการงานเมืองของเรานี่บอกว่าตอนนี้มีรถแห่เอาตีว่ารถแห่ก็ถือว่าเอาแบบ full option ไปเลย เอาให้ดีที่สุดเลยเฮ็ดอิหยังก็ต้องเฮ็ดให้ดีแม่นบ่ล่ะเอาให้โดดให้เด่นให้ที่สุดนะคะนี่คือบอสโจ บัดนี้เพิ่นก็มามีอีหยังอีกพี่น้องรถแห่มีวงหมอลำสองวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์แม่นบ่ล่ะพี่น้องสองวง นะคะเรียกว่าพ่อได้พี่น้องมีค่ายเพลงพร้อมได้ลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะคะพี่น้องนั่นคือส่วนในส่วนงานของเราบ่พ่อพี่น้องเรายังมีภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเราเป็นผู้อำนวยการสร้างเราสิไปอีกภาคสองแล้วพี่น้องเอาตามนั่นนะพี่น้องขอบคุณสุภูสุคนที่เขามารับชมนะคะฝากสนับสนุนสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้องประมาณนั้นแหละนะคะไอ้เป็นอีกก็เชียร์แต่สาวน้อยนี่แหละเนาะสาวน้อยลำเพลินโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้องขอบคุณสุภูสุคนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ